สวัสดีค่ะพบกับช่องเลขมงคลนะคะ วันนี้ไข่ดาวเล่าหวยมีแนวทางไฮไลท์เด็ดๆมาฝากกันนะคะก่อนอื่นนะคะฝากทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับช่องเลขมงคลด้วยนะคะ วันนี้เรามีไฮไลท์เด็ดๆนะคะของเจ้าแรกนะคะที่นำมาเสนอในงวดของวันที่1สิงหาคม2563นะคะ จะเป็นของเจ้านี้นะคะหนุ่มตาคลีนะคะ หนุ่มตาคลีให้ฟันธงนะคะ3ตัว578 587 758 785 857 875ชุดรอง768 782 798นะคะ ชุดเบิ้ลนะคะให้767 775 788 797นะคะสำหรับ ตัววิ่งนะคะวิ่งบนให้7นะคะสำหรับเจ้านี้ของหนุ่มตาคลีนะคะจะ ที่ทราบกันนะคะที่รู้กันก็คือเขาจะ เข้าเลขวิ่งนะคะจะเด่นที่เลขวิ่งนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจก็แคปเจอร์หน้าจอตัวเลขไว้นะคะ เพื่อนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ของอันนี้จะเป็นแนวทางของหนุ่มตาคลีนะคะต่อมา เป็นแนวทางของหวยรัฐ VIP นะคะงวดวันที่1สิงหาคม2563หวยรัฐ VIP นะคะให้ เด่น7นะคะ3ตัว477 378 379 77นะคะ78และ79นะคะ สำหรับรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะให้เด่น4นะคะก็ จะเป็น43 44และ47นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของหวยรัฐ VIP นะคะ ต่อมานะคะจะเป็น ของเจ้านี้ขุนพันธ์นำโชคนะคะ งวดประจำวันที่1สิงหาคม2563นะคะ จะให้ เด่น1นะคะรอง6นะคะ ให้เลข1 4 6 7และ8นะคะสำหรับชุด2ตัวนะคะ รางวัลที่1แล้วก็เลขท้าย2ตัวนะคะ ให้1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9นะคะสำหรับชุด3ตัวเต็งโต๊ดนะคะให้415 416 417 418 465 467 468 469 นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของขุนพันธ์นำโชคนะคะ ถ้าท่านไหนที่ติดตามเจ้านี้อยู่ก็ capture หน้าจอเก็บตัวเลขไว้นะคะ สำหรับต่อมานะคะจะเป็นของแอดมาลีนะคะ ของงวด วันที่ 1 สิงหาคม 2563 แอดมาลีให้ วิ่งล่างนะคะ 5 กับ 6 นะคะ 2 ตัว นะคะ ให้ 51 61 57 67 56 และ 71 นะคะ สำหรับ 3 ตัวคู่โต๊ดบนนะคะที่แอดมาลีให้นะคะเรามาดูกันเนาะ ของ คู่โต๊ดบนให้ 35 35 37 นะคะ 85 87 นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของแอดมาลีนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหา 2563และเจ้าต่อมานะคะจะเป็นของเทพบรรลือ นะคะ ของเทพบรรลือนะคะให้บน นะคะ เด่น 1 นะคะ 2 ตัว 15 50 14 นะคะ และ เด่น 5 นะคะ ให้ 3 ตัวนะคะ 315 715 นะคะ แล้วก็ 615 350 314 นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของเทพบรรลือ นะคะ ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกแนวทางนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ พบกันใหม่นะคะกับช่องเลขมงคลนะคะ สวัสดีค่ะ